ข้อ เก้า กำหนดให้ u v เป็นเวกเตอร์ ซึ่งสอดคล้องกับสมการ u บวก สอง v เท่ากับ สาม i ลบ สอง j บวก k และ สอง u บวก v เท่ากับลบ j ลบ สี่ k ผลลัพธ์ของเวกเตอร์ u dot เวกเตอร์ v จะมีค่าเท่ากับข้อใด ข้อ หนึ่ง ลบเก้า ข้อ สอง ลบแปด ข้อ สาม ลบสาม และข้อ สี่ ลบสอง ข้อนี้ก็เป็นเรื่องเวกเตอร์นะครับ เครื่องหมายที่อยู่บนหัวของตัวอักษร ก็คือเครื่องหมายที่แสดงว่าตัวแปรนั้นแทนด้วยเวกเตอร์ ก็คือเวกเตอร์ u เนี่ยบวกเวกสองเวกสองเวกเตอร์ v เท่ากับ สาม ของ i ลบสองเวกเตอร์ j แล้วบวกเวกเตอร์ k ถูกไหมครับ ข้อนี้โจทย์ถามเวกเตอร์ u dot เวกเตอร์ v ก่อนอื่นเนี่ยโจทย์ให้มาสองสมการสองตัวแปรเราก็สามารถหาเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v ได้ว่ามีค่าเท่ากับเท่าใดถูกไหมครับ หลังจากนั้นก็นำเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v มา dot กัน ซึ่งคุณสมบัติการ dot <coughs> เวกเตอร์ dot กันนี่ก็จะได้ออกมาเป็นขนาดถูกไหมครับ โดยการ dot กัน หากเรามีเวกเตอร์ a i b j กับ c เวกเตอร์ k นะครับ แล้วก็เวกเตอร์ d i บวก e j บวก f k การ dot กันของเวกเตอร์ สมมุติเราให้เวกเตอร์บน dot กับเวกเตอร์ล่าง การ dot เวกเตอร์จะดูตัวที่เหมือนกันนำมา dot กัน ซึ่งการ dot อย่างที่รู้กันอยู่ว่าจะต้องเป็นขนาด เพราะฉะนั้นเราจะสนใจเฉพาะตัวที่เหมือนกันนำมาคูณกันเลย การ dot กันในข้อนี้ก็จะกลายเป็น เอ ดี บวก บี อี และบวกด้วย ซี เอฟ โดยต้องพิจารณาที่เวกเตอร์เดียวกันก็คือเวกเตอร์ i ในระนาบของ i ในระนาบของ j และในระนาบของ k คนละระนาบกันไม่สามารถนำมา dot กันได้ ข้อนี้ก็เป็นเรื่องการ dot ของเวกเตอร์ <coughs> ก่อนอื่นเราก็หาก่อนว่าเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v นั้นมีสมการอย่างไร โจทย์บอกให้เวกเตอร์ u เท่ากับ สอง สาม i ลบ สอง j และบวกด้วยเวกเตอร์ k ถูกไหมครับ นำสมการแรก มาคูณด้วยสอง คูณด้วยค่าคงที่สองนะครับ ทั้งสมการ สอง u บวก สี่ v เท่ากับ หก i ลบ สี่ j แล้วบวกด้วย สอง k โจทย์ให้อีกสมการหนึ่ง สอง u บวก v เท่ากับ ลบ j ลบด้วย สี่ k นำสมการบนสีเขียว ลบด้วยสมการล่างที่เป็นสีชมพู นำสมการนี้ลบด้วยสมการนี้นะครับ สอง u ลบ สอง u ก็กลายเป็น ศูนย์ สี่ v ลบด้วยเวกเตอร์ v มีค่าเท่ากับ สาม v เวกเตอร์ i ในอันนี้ไม่มีในระนาบของ i เพราะฉะนั้นก็ดึงลงมาเลยเป็น หก i ลบ สี่ j ลบด้วย j ลบ สี่ j ลบด้วยลบของ j ก็จะกลายเป็นลบ สาม j ถูกไหมครับ และเวกเตอร์ k บวก สอง k ลบด้วยลบ สี่ k ก็กลายเป็นบวกกันเป็น หก k หารสามตลอด ได้เวกเตอร์ v มีค่าเท่ากับ สอง i ลบ j บวก สอง k เราก็จะได้ว่าเวกเตอร์ v เท่ากับ สอง i ลบ j บวก สอง k นำกลับไปแทน นำกลับไปแทนในสมการที่หนึ่ง เรานำกลับไปแทน นำกลับไปแทนในสมการนี้แล้วกันนะครับ นี่คือสมการที่โจทย์ให้มาข้างต้นนะครับ แทน v เข้าไปในตรงนี้ จะได้กลายเป็น สอง u นั้นบวก v ก็คือ สอง i ลบ j บวก สอง k มีค่าเท่ากับ ลบ j ลบด้วย สี่ k ลบ j ตัดกับลบ j และเราย้ายพวกนี้มาอยู่ฝั่งนี้ให้หมดครับ ก็จะได้กลายเป็นเวกเตอร์ สอง u นั้น สอง i ย้ายไปฝั่งนี้ก็กลายเป็นลบ สอง i สอง k ย้ายมาฝั่งนี้ก็กลายเป็นลบ สอง k ลบอีก สี่ k ก็กลายเป็นลบ หก k นะครับ หารสองตลอด มีค่าเท่ากับลบ i ลบด้วย สาม k เมื่อเราได้สมเวกเตอร์ v กับเวกเตอร์ u ออกมาแล้ว เราได้ว่าเวกเตอร์ v มีค่าเท่ากับลบ สอง i ลบ j และบวก สอง k และเวกเตอร์ u มีค่าเท่ากับลบ i ลบ สาม k การ dot กันของเวกเตอร์ อย่างที่ผมบอกข้างต้น การ dot กันของเวกเตอร์จะพิจารณาเฉพาะ ตัวที่เหมือนกันนำมา dot กันเท่านั้น ในกรณีกรณีนี้หากเราดูตัว j นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีเวกเตอร์ j เพราะฉะนั้น เหมือนเอาลบหนึ่งมาคูณกับศูนย์ j การเอาลบหนึ่งมาคูณกับศูนย์ j ก็แสดงว่า ค่าที่ได้ออกมาจะเป็นศูนย์ พิจารณาทีละตัวนะครับลบสอง i คูณกับลบ i พิจารณาว่า <coughs> เป็นระนาบเดียวกัน เพราะฉะนั้นนำเลขข้างหน้ามาคูณกันได้ กลายเป็นลบสอง คูณด้วยลบหนึ่ง อันนี้ก็คือลบหนึ่งคูณด้วยศูนย์ j ถูกไหมครับ เพราะตรงนี้ไม่มีในระนาบของ j ก็กลายเป็นศูนย์ ตัวสุดท้ายในระนาบของ k ก็คือบวกสองคูณกับลบสาม คูณทีละตัวครับลบสองคูณลบหนึ่งก็เป็นสองบวกศูนย์ บวกสองคูณกับลบสามเพราะฉะนั้นกลายเป็นลบหก คำตอบที่ได้ออกมามีค่าเท่ากับ <coughs> ลบสี่ครับ อ๋อ ขอโทษนะครับ เวกเตอร์ v ที่เราคิดได้ออกมาเนี่ย ไม่มีลบข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเครื่องหมายบวกบวกสองคูณกับลบหนึ่งก็กลายเป็นลบสองลบสองลบด้วยหกก็กลายเป็น ลบแปดครับ ซึ่งเมื่อเรานำกลับไป ดูกับ โจทย์นะครับ จะได้ว่าผลลัพธ์ของเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v มีค่าเท่ากับ ลบแปดซึ่งตรงกับ choice ที่สองนะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องของเวกเตอร์อย่างง่ายนะครับ โจทย์กำหนดให้ u กับ v สอดคล้องกับสมการข้างล่าง สองสมการและโจทย์ถามเวกเตอร์ u dot กับเวกเตอร์ v ขั้นแรกเราต้องรู้สมบัติของการ dot กันของเวกเตอร์ ก็คือเมื่อเวกเตอร์มา dot กันเราจะพิจารณาเฉพาะเวกเตอร์ในระนาบเดียวกันโดยการนำค่าคงที่ ของเวกเตอร์ในระนาบนั้นมาคูณกัน เมื่อเราพิจารณาเฉพาะในระนาบ i ก็คือค่า a คูณกับค่า d พิจารณาในระนาบ j คือค่า b คูณกับค่า e และเมื่อพิจารณาในค่า k ก็คือค่า c คูณกับค่า f นั่นเอง โจทย์ข้อนี้ให้มาสองสมการ ก็คือเวกเตอร์ u บวก สอง v เท่ากับ สาม i ลบ สอง j บวก k ก่อนอื่นเนี่ยเรานำสมการข้างต้นเนี่ยมาคูณสองได้เป็นสมการนี้ และโจทย์ให้มาอีกสมการหนึ่งก็คือ สอง u บวก v เท่ากับลบ j ลบ สี่ k นำสองสมการมาแก้ก็จะได้เวกเตอร์ v ออกมาก็คือ สอง i ลบ j บวกด้วย สอง k เมื่อเราได้สมการเวกเตอร์ v ออกมาแล้ว นำกลับไปแทนในสมการใดสมการหนึ่ง ในข้อนี้ขอเลือกแทนในสมการนี้นะครับ นำเวกเตอร์ v มาแทนในสมการนี้ก็จะได้ค่าของเวกเตอร์ u ออกมา โดยการย้ายข้างไปตัด แล้วก็ได้เวกเตอร์ u ออกมามีค่าเท่ากับลบ i ลบด้วย สาม k เมื่อเราได้ค่าเวกเตอร์ u ออกมาแล้ว นำเวกเตอร์ v กับเวกเตอร์ u มา dot กัน โดยพิจารณาเฉพาะในระนาบเดียวกัน เมื่อเรานำเวกเตอร์ในระนาบ i มา dot กันก็คือ สอง คูณกับลบหนึ่ง สอง คูณกับลบหนึ่งก็กลายเป็นลบสอง ในระนาบ j ของเวกเตอร์ u นั้นไม่มีก็คือเป็น ศูนย์ j เมื่อนำลบ หนึ่ง j ในระนาบ v มา dot กับ ศูนย์ j ก็จะกลายเป็น ศูนย์ และในระนาบ k ก็คือบวก สอง ในระนาบ k ของเวกเตอร์ u คือลบสาม นำมา dot กันคือเอาบวก สอง คูณกับลบสาม ก็จะกลายเป็นลบสองบวกศูนย์ แล้วก็ลบด้วย หก เพราะฉะนั้น u v ก็มีค่าเท่ากับลบแปดนะครับ ซึ่งตรงกับ choice ในข้อที่สอง ซึ่งตรงกับ choice ในข้อที่สองนั่นเอง